ยังไม่สามารถทำงานในไฟล์อื่นได้ แต่คนละเวลาได้ นะครับ save ก่อนแล้วอีกคนหนึ่งเปิดได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย เสนอที่คณะผมอยู่ว่า ใช้ตรงนี้เป็นเครื่องมือในการสอนนักศึกษาเขียนโปรแกรม มันจะออนไลน์ได้ตลอดเวลาบนอุปกรณ์ตัวไหนก็ได้นะครับก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น อาจารย์ก็ตรวจโปรแกรมได้ง่ายลักษณะอย่างนี้ นะครับ ได้เรียนถึงโปรแกรมกี่ตัวแล้ว นะวันนั้นหนูไม่ได้มาอ้าว โอ้ยเจ้านี่ก็ได้ อ่ะโอเค พอได้เนาะ อ่ะพอแล้วล่ะ ตั้งคำถามกันง่ายๆนะครับผมตั้งคำถามกับพวกเราทุกคนนั่นแหละว่า ในเวลาตอนนี้นะฮะคือจุดประสงค์ผมแค่มาให้ไอเดียพวกเรา ในการใช้ Google กับการศึกษาจริงยังพูดไปไม่มากนะฮะ เมื่อกี้พูดไปแค่การประยุกต์ใช้ Gmail การประยุกต์ใช้ Drive กับการประยุกต์ใช้ Classroom เท่านั้นในการศึกษา นะครับอย่างอื่นยังไม่ได้มาพูดถึง ถามว่า Hangout เอามาใช้กับการศึกษาได้ไหม Google Plus ใช้ได้ไหม ใช้ได้ นะครับ Google Plus ก็สามารถใช้งานได้ ก็เหมือนกับการเราจัดกลุ่ม Facebook ที่เราใช้กันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเรามาใช้ใน Google Plus แทน นะครับมาประยุกต์ใช้ อันนี้ให้เห็นภาพกว้างๆง่ายๆว่าโอเคถ้าเราจะเอา Google มาใช้กับ ของเราเนี่ยคืออะไร นะครับ เพราะนั้นระบบการศึกษาเนี่ยผมตั้งคำถามเนี้ยระบบการศึกษาได้อะไรจาก Google ก็อันดับแรกนะผม save โลกก่อน <laughs> ผม save โลกก่อนผมใช้อย่างนี้นะครับว่า อันนี้เป็นสิ่งที่ผมใช้เมื่อปีที่แล้วเนาะ อันนี้แชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ขอความรู้สึกกับนักศึกษาหน่อยว่านักศึกษาราชภัฏสุรินทร์ชอบอ่านหนังสือ ตำราที่เป็นเอกสารเป็นกระดาษหรือเป็นดิจิตอล แต่นะเห็นมันตอบเอาใจนะเป็นดิจิตอลเพิ่นว่า คนบ่เชื่อหรอก คนบ่เชื่อว่าเจ้ามักอ่านดิจิตอล จริงเหรอครับเพื่อนคุณชอบอ่านดิจิตอลกันเหรอ จริงอยู่ตอนนี้นี่ ในกระบวนการตรงนี้ในการเรียนของเรายังชอบอ่านกระดาษกันอยู่ แต่ว่า เราหนีไม่พ้นกับการอ่านดิจิตอล นะครับสื่อจะออกมาในรูปแบบที่เป็นดิจิตอลมากขึ้น นะครับและที่สำคัญมัน save ได้เยอะมากเลย กี่บาท ต้นทุนแผ่นนี้1 บาทก็ได้เอา1 บาทก็ได้1 บาท เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยถ้าเรา save สิ่งเหล่านี้ได้ก็จะทำได้มหาศาลนะครับ แล้วก็ ตัว resource เหล่านี้เนี่ย มันจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับ เพราะฉะนั้น เขียนเอาเองแล้วกันระบบการศึกษาได้อะไรจาก Google Application ไปคิดเอา ในฐานะที่เป็น IT เอา IT ไปใช้กับการศึกษา มองภาพเอาว่าจะได้อะไร ในส่วนตัวผมมองภาพว่า มันมากกว่า และตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็น Google หลายคนถามว่าทำไมต้องเป็น Google เห็นอาจารย์ใส่เสื้อ Google มาด้วย ไปสัมมนาเขาแจกฟรี <laughs> เขาเลยถือโอกาสใส่มานะฮะ ก็มองว่า Google ก็คือเป็น product หนึ่งเป็น product หนึ่งนะฮะที่จะมาช่วยการศึกษา มาช่วยพวกเราเนี่ย เรียนรู้ได้ง่ายขึ้น นะครับเป็นช่องทางการสื่อสาร แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นนักศึกษา IT ผมมองว่า นี่อาจจะเป็นอาชีพหนึ่งของพวกเรานะครับถ้าเราประยุกต์มันใช้นิดนึง นะครับประยุกต์ใช้อย่างผมเรียนกรณีของการเป็นโปรแกรมเมอร์เป็น Google Script เนี่ยถ้าสามารถทำได้เนี่ย รับรองว่าไปได้นะครับ และกรณีของ <coughs> Drive ที่เป็นพวก Document ต่างๆของ Google เนี่ย ตอนนี้แนวโน้มของหน่วยงาน เอกชนนะครับหน่วยงานเอกชนก็หันมาใช้ละ เพราะว่า มันประหยัดแล้วก็สามารถทำงานได้ทุกที่นะครับทำงานได้ทุกที่ เพราะฉะนั้นก็ฝากเราว่าเรียนรู้ใช้มันเรียนรู้ใช้มันให้เกิดประโยชน์นะครับในเชิงของตัว Google Drive ตัว Google Drive ทีนี้ ส่วนของ Email Address ก็คงเป็นบทบาทหน้าที่ของทางมหาวิทยาลัย ที่จะต้องจัดการให้พวกเราทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครยังไม่ได้อีเมลของมหาลัย นะครับก็ ยื่นปรึกษาท่านอาจารย์วีรชัยแล้วกันนะครับว่าจะได้อย่างไร อย่างน้อยก็ได้ storage ที่ unlimited สามารถใช้งานได้ นะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลว่าเขาจะลดลงมานะเขาไม่กล้าลดหรอกเพราะว่ามันเป็นนโยบายในภาพกว้างของตัว Google นะครับ หลายคนก็เป็นกังวลเดี๋ยวเปลี่ยนนโยบายแล้วลดลงมาเป็นไปไม่ได้นะครับในส่วนนี้สถาบันการศึกษา ที่เขาก็อยากได้คอนเทนต์จากเรานั่นแหละนะครับแต่เรายังไม่มีคอนเทนต์อะไรให้เขามากนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่เป็นอยู่ นะครับ โอเค ใช้เวลาตามที่ท่านวีรชัยบอกเลยไปนิดหนึ่งนะครับท่าน <laughs> โอเคครับก็ขอบคุณครับก็หวังว่าเราจะไปใช้ให้เกิดประโยชน์กันทุกๆคนครับผมขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณท่านวิทยากรครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวัฒน์ บรรลือนะครับ ถ้า สมองเราไม่บริสุทธิ์เกินไป วันนี้ไม่ธรรมดาครับ เป็นการย่อเวลาแบบ เราเรียนรู้ Google ที่เราไม่เคยได้รู้ได้อ่านเลย มันผ่านอยู่กับเราอยู่ทุกวันนั่นแหละ นะครับ แต่เราก็ไม่ได้ใช้มันอย่างจริงจัง นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นนโยบายของทาง IT นะครับ ที่จะต้องใช้ตัวนี้แบบเต็มรูปเหมือนของท่านอาจารย์สุวัฒน์ใช้ นะครับทางด้านโปรแกรมที่เรา เรียนอยู่ก็จะเป็นในส่วนของท่านอาจารย์สุวัฒน์กล้วยทองนะครับ ที่สอนเรื่องด้านโปรแกรม นะครับดังนั้นตรงนี้นี่น่าสนใจมากดังนั้นถ้าใครทำงานนี้ผมรับเป็นที่ปรึกษาให้ นะ ปกติผมจะไม่ค่อยรับงานนักศึกษานะ เพราะผมเบื่อนะพูดตรงๆนะแต่ว่าถ้าพวกเราสนใจตัวนี้นะ ประยุกต์ได้หลายตัวในนี้ที่ท่านอาจารย์สุวัฒน์พูดวันนี้ นะครับ นี่คือ ผมบอกแล้วคือเวลาเรียนหนังสือนะครับ จะเก่งแค่ไหนก็แล้วแต่นะ ไม่เก่งก็ไม่เป็นไร ใส่ใจแต่ว่าต้องเรียนให้จบ นี่คอนเซ็ปต์หนึ่งของผมที่สอนทุกครั้งของพวกเรา ฉะนั้นตรงนี้เหมือนกันมองไว้แต่เนิ่นครับ นี่ปี3นะครับ ปี3แล้ว นะครับ นี่3เทอม2แป๊บเดียวครับ ปี4นะครับ จะต้องมาสอบโปรเจกต์สอบอะไรที่จะทำจบ ตรงนั้น นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับก็ ท่านอาจารย์สุวัฒน์บรรยายชั่วโมงครึ่งชั่วโมง40นาทีเนี่ยได้อะไรเยอะเลย นะครับ ได้อะไรเยอะเลย นะครับ ตรงนี้ ดังนั้นเราไปประยุกต์ใช้ดูลองใช้มันอย่างจริงจังดู นะครับ ตัว user ของพวกเรามีแล้วนะครับของ Google เนี่ยที่เรียนกับอาจารย์สุวัฒน์ นะฮะนั่นเป็น โดเมนเราของมหาของราชภัฏสุรินทร์นะฮะที่อาจารย์สุวัฒน์เปิดใช้ตอนนั้น นะครับดังนั้นก็ อาจจะเป็นนโยบายที่ผมจะต้องให้ว่าต้องใช้ตัวนี้เป็นสำหรับการเรียนการสอนในกลุ่มของ IT ของ Bigcom ที่จะต้องใช้ นะครับ ก็วันนี้ อยากให้เราตระหนักแล้วก็นำไปใช้นะครับ ขอขอบคุณท่านอาจารย์สุวัฒน์ บุญลือปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
กล้องมาแล้วครับ ถ่ายรูป